สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกคลิปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินขอนำเสนอบรรยากาศการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาช่างเครื่องปรับอากาศนะครับ ซึ่งกฎเกณฑ์มีกำหนดไว้ว่านะครับผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องทำการทดสอบภาคความรู้หรือทฤษฎีนะครับในเวลา หกสิบ นาทีเป็นการสอบแบบออนไลน์นะครับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับโดยมีเงื่อนไขจะต้องทำข้อสอบได้มากกว่า สามสิบหก ข้อขึ้นไปใน หกสิบ ข้อนะครับ เมื่อการทดสอบสิ้นสุดลงนะครับเราจะสามารถทราบผลคะแนนของเราได้เลยนะครับว่า ผลการสอบของเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผม เมื่อผู้เข้ารับการทดสอบได้ผ่านเกณฑ์ภาคความรู้มาแล้วนะครับก็
คุณสาคร
มาถึงขั้นตอน
หมายเลขสอง
ของการทดสอบภาคความสามารถครับ
จากปลายคัททิวมาที่จุด ต่อท่อสามแปดนะครับ หนึ่งร้อยมิล
ในการทดสอบภาคความสามารถนะครับจะถูกแบ่งเป็นสองส่วนนะครับโดยส่วนแรกนะครับก็จะเป็นการต่อท่อขยายท่อและการเชื่อมท่อสารทำความเย็นครับ โดยผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องปฏิบัติงานให้เสร็จสิ้นภายใน ยี่สิบ นาที สิ่งสำคัญที่สุดนะครับหลังจากงานเชื่อมท่อ งานขยายท่อ และงานบานท่อแล้วนะกรรมการผู้ควบคุมการทดสอบนะครับจะต้องเอาผลงานของเราไปทำการเทสรั่วโดยการป้อนแรงดันหรือแรงอัดเข้าไปในชิ้นงานนะครับและทำการทดสอบโดยการจุ่มน้ำนะครับ หากมีรอยรั่วหรือซึมจนเกิดฟองอากาศไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมจุดต่อท่อหรือจุดบานแฟร์ก็ตามก็จะถูกตัดคะแนนในส่วนของงานท่อไปครับ ในส่วนสำคัญของการปฏิบัติงานเชื่อมที่จะขาดไม่ได้ก็คือแว่นตาเชื่อมและถุงมือสำหรับงานเชื่อมครับ หลังจากเสร็จงานท่อนะครับ เราจะต้องมีเวลาอีกสี่ชั่วโมงในงานติดตั้งชุด fan coil unit Condensing Unit ระบบท่อสารทำความเย็นระบบไฟฟ้าตามแบบที่กำหนดให้ครับ ระหว่างนี้ก็จะเป็นงานวางแผนนะครับสำหรับงานติดตั้งว่าจะทำสิ่งใดก่อน จะทำสิ่งใดทีหลังนะครับ รวมทั้งการใช้เครื่องมือช่างให้ถูกต้องตามลักษณะงานที่ใช้ด้วยครับ น่าเสียดายเหลือเกินที่โทรศัพท์มือถือของแอดมินแบตหมดเสียก่อน ทำให้ได้บรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาฝากในโอกาสต่อไป กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ